แต่ว่าล่าสุดก็น่าจะ busy ไม่รู้ว่าจะช่วยน้องสาววางแผนแต่งงาน
เนอะ
อ่า
หรือเปล่า เพราะว่าเห็นลงล่าสุดใช่ไหมน้องสาวถูกคุกเข่าคุกเข่าแต่งงานไปแล้ว
ใช่ ใช่ ก็คือเขารู้สึกว่าเขาจะคบกันไม่ไม่หกก็เจ็ดปีกี้จำไม่ได้เหมือนกันเอ่อแล้วก็สุดท้ายก็ขอแต่งงานแล้วเรียบร้อยค่ะ
เออ อ่ะฮะ เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
moment วันนั้นแล้วในฐานะเราเป็นพี่สาว
เราก็เราก็ดีใจนะ เพราะว่าเหมือนพอเราคบกันมานานเนาะมันก็ต้องแบบ move forward
เออ
มันจะได้มีอีกเหมือนอีก chapter หนึ่งของชีวิตมันไม่เหมือนกันนะการที่แบบว่าเป็นแฟนกันกับการเป็นสามีภรรยาอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
มันมันอาจจะคล้ายแต่ว่าไม่ได้เหมือนซะร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็เลยอยากจะให้เหมือนแบบอ่ะทั้งคู่อะได้ได้ move forward ได้ไปในอีก chapter หนึ่งของชีวิตค่ะ
อ่า ในฐานะผู้มีประสบการณ์มา
เออ
ค่ะ
ก่อนหวงหรือห่วงน้องตรงไหนไหม
เราไม่ได้ห่วงแล้วเราก็ถคือถามว่าเป็นห่วงไหมนิดๆหน่อยๆเพราะว่าเขาก็โตมากแล้วอะค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เขาก็ดูดูแลตัวเองได้หนึ่งคือเราเรารู้สึกว่าเราสบายใจตรงที่ว่าไม่ว่าเขาจะมีใครหรือไม่มีใครอะเขาสามารถดูแลตัวเองได้อันเนี้ยเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญเพื่อเพราะว่าถ้าเราดูแลตัวเองยังไม่ได้อะเราจะไปดูแลคนอื่นหรือดูแลลูกหรือดูแลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ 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 อ่าฮะ อ่า
มันก็มันก็ลำบากเนาะเพราะฉะนั้นเรา
นะ
อืม
ต้องเริ่มจากการที่แบบเราดูแลตัวเองได้ก่อน
เออ
อืม นี่แหละฉันชอบมากเลยอะความน่ารักของแบบว่าครอบครัวนี้คือจริง
นะ
ๆ แล้วอะมารีน่ากับกับกับเนมใช่ไหม
ง่ายมากเนาะ ค่ะ
คือเขาทั้งสองคนเขาดูแบบว่า simple แล้วก็ไม่ได้มีพิธีอะไรมากมายก็คือมีครอบครัวฝั่งเอ่อว่าที่เจ้าบ่าวแล้ว
อืม
เออ
ใช่
ก็ว่าที่เจ้าสาวมาอยู่รวมกันแค่นั้น
มีแค่สองสองครอบครัวมีแค่นั้นเลย
เตรียมกันไหมอันนี้เตรียมกันไหม
แล้วเพื่อนๆก็ไม่รู้เพื่อนทั้งเพื่อนเขาและเพื่อนเนมเองไม่มีใครรู้เลยนะรู้ก็คือตอนที่แบบว่าขอเสร็จแล้วมารีน่าเขา
อ่ะ
FaceTime ไปแล้วก็แบบให้เพื่อนๆว่าแบบเออเนี่ยแบบโดนขอแล้วนะ
อ่า
แล้วเราก็ด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนที่เก็บความลับได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์สุดๆพอเขาบอกว่าอย่าบอกใครนะไอ้เราก็ไม่บอกใครเลยทั้งๆคือเขาก็คิดว่าแบบบอกว่าเราว่าอย่าบอกใครนะเราอาจจะบอกเพื่อนสนิทมารีน่านิดๆหน่อยๆแล้วก็บอกว่าเอออย่าบอกใครนะ
อ่าฮะ อย่าบอกใครนะเออ
เอ้าก็เธอบอกฉันว่าอย่าบอกใครนะ
ฉันก็เลยไม่บอกใครเลย
ฉันก็ไม่บอกใครเลย
เท่ากับความลับเนี่ยที่พอไมน่าบอกกี้ก็คือมีแค่กี้รู้คนเดียวเลย
ใช่คือตัวเนมบอกกี้ก็มีแค่กี้รู้คนเดียวกี้อ่ะไม่ได้บอกพี่ป๊อกจนกระทั่งใกล้ๆด้วยซ้ำ
อ๋อ
อ๋อ ก็คือ
เพราะว่ากลัวกลัวสามีโป๊ะเพราะว่า
กลัวสามีหลุด
เออ
สามีนี่คือแบบว่ารู้อะไรมากไม่ค่อยได้
หลุด
นะ
เออ
หลุดเออ
ใช่ขนาดขนาดเขารู้ใกล้ๆแล้วนะยังแบบว่ามีแบบจะหลุดบอกคนอื่นเราต้องบีบบีบแขนแล้วบอกว่าหยุดเขาบอกว่าบอกใครไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอแต่ก็เขาบอกว่าห้ามบอกใคร
เออ ห้ามบอกเออเออเออ
ห้ามบอกใคร
เออคำมั่นสัญญาคือคำมั่นสัญญา
เออ
ใช
แต่ก็อ่ะก็ถือว่าครอบครัวนี้แบบน่ารักกันทั้งคู่แล้วกัน
่
ใช่
เนาะก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแสดงความยินดีที่จะเกิดขึ้น่กับครอบครัวของกี้เร็วๆนี้ด้วยนะ
ใช
อ๋อขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ่ะมาอีก